ราบที่ 13 จัดกิจกรรมจิตอาสา Army Barber และกิจกรรมหมอเดินเท้าในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ที่ชุมชนหนองขอนกว้าง 3 อำเภอเมืองอุดรธานี พันเอกชูชาติ นนทบุตร ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 ได้จัดกิจกรรมจิตอาสา Army Barber โดยได้ ดำเนินการจัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยออกให้บริการตัดผม โดยไม่คิดค่าบริการให้กับเด็กนักเรียน คนชรา และประชาชนทั่วไปตามโครงการ Army Barber เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งในวันเดียวกันทางหน่วยได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดหมอเดินเท้าร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ลงพื้นที่ให้บริการทางการแพทย์ ตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับผู้สูงอายุ พร้อมทั้งแจกยาและเวชภัณฑ์ รวมถึงให้คำแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วย จากการที่กรมทหารราบที่ 13 ได้ลงพื้นที่ดำเนินการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ สร้างความประทับใจ ความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างมาก ที่กรมทหารราบที่ 13 และโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ได้จัดกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์ต่อส่วนรวมในครั้งนี้